สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีสว่านแบตไร้สายนะครับ มารีวิวนะครับ ตัวนี้ แรงบิดสูงกว่าตัวที่แล้วที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะ โอเคเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยครับ โอเคครับได้มาแล้วนะเปิดเลยนี่ ก็จะมีใบ cer มาให้นะครับ คู่มือการใช้งาน แล้วก็จะมีตัวสว่านนะครับ มีตัวสว่านมีแบต2ก้อนนะครับ เสียบปุ๊บติดปั๊บ นี่ครับเสียบปุ๊บติดปั๊บ แรงบิดให้มาถึง 58 นิวตันเลยนะคือแรงบิดสูงนะครับ ฟังเสียงนะครับมี2เกียร์ สับเกียร์ได้เลยปุ๊บนี่ก็จะช้าลงนะครับ เกียร์2ครับก็จะเร็วขึ้น โอเค ก็จะมีนี่ครับ ตัวเข้าที่แคบนะครับแล้วก็ดอกต่างๆนะครับนี่ มีบล็อกมาให้ มีตัวต่อบล็อกนะครับ มีตัวต่อบล็อกแล้วก็ตัวใส่กับเข็มขัดนะครับนี่ตัวต่อบล็อก น่าจะหลุดออกมานะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ มีแถมดอกตรงนี้ด้วย ดอกขันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเจาะให้ดูนะครับ นี่ทะลุนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคอยู่นะครับอีกทีนึง อันนี้เป็นเกียร์2นะครับ กดนิดนึงครับต้องกดหน่อยนิดนึงไม่กดไม่เข้านะครับต่อให้เป็นสว่านแบตหรือสว่านสายนะครับ ก็ต้องกดสักนิดนึงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เรื่องการใช้งานคร่าวๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องราคานะครับ ราคานะครับที่ผมซื้อมานะครับสว่านตัวนี้ไม่ถึง500 บาทนะครับที่ลิงก์ด้านล่าง วัสดุก็ เป็นพลาสติกนะครับ แข็งแรงทนทานหัวจะเป็น copper นะครับ ไกยิงก็นี่ประมาณนี้ ทุกคนก็ดูนะครับจับถนัดมือนะครับว่าจะเจาะก็ไวอยู่นะครับเกียร์2ก็ถือว่าไวนะดู แรงบิด58 นิวตันนะครับ ถามว่า ถ้าไปเทียบกับ ตัวแบรนด์ดังๆนะครับ ผมว่าก็เทียบไม่ติดหรอกครับ แต่ว่าสู้เรื่องราคานะครับ เป็นสายช่างเริ่มต้นนะครับ ลดต้นทุนในการทำงานได้ดีเลยนะครับ ใครกำลังมองหาเครื่องมือช่างนะครับ สว่านไร้สายนะครับ ก็คือสะดวกนะครับเจาะอีก เป็นเครื่องมือช่าง ตัวเริ่มต้นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นตัวเริ่มต้นของใครๆหลายๆคนนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบก็ ลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ ใครชอบก็ลิงก์ด้านล่างเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน